เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดหน่อย ใครต้องรับผิดชอบหากการเลือกตั้งไม่โปร่งใส เขาจะบอกเลยกกต.พี่แหวงและชาวคณะ อนุทินเนี่ยเขาชนะเลือกตั้งเขาก็จัดตั้งรัฐบาลเข้าไปเจรจาไป แต่การที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้กกต.ต้องรับรองผลการเลือกตั้งก่อนนะกกต.ยังไม่ได้รับรองผลการเลือกตั้งมีเวลา2 เดือนช่วงนี้อนุทินเขาก็เจรจาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเจรจาการจัดตั้งรัฐบาลกับรับรองการเลือกตั้งมันคนละส่วน การโกงการเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะก็ไม่เกี่ยวกับอนุทิน พี่น้องประชาชนเวลาติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยต้องทำการบ้าน ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อลุงเด ไปถาม AI ไปถามChatGPT ไปถาม Gemini ไปถาม Google ใครต้องรับผิดชอบหากการเลือกตั้งไม่โปร่งใส เขาจะบอกเลยกกต.พี่แหวงและชาวคณะ นะครับดังนั้นเนี่ยการติดตามข่าวสารเนี่ยจะต้องทำการบ้าน ส่วนนายกอนุทินไม่เกี่ยวกับการโกงการเลือกตั้งการเลือกตั้งจะบริสุทธิ์ยุติธรรมบัตรเขย่ง นะครับจะทุจริตอะไรต่างไม่เกี่ยวกับนายก นายกก็เป็นเรื่องผู้สมัครเป็นแค่ผู้เล่นไม่ใช่กรรมการ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปรวมกัน นะครับส่วนการจับการทุจริตการเลือกตั้งซื้อเสียงเนี่ย นะก็เป็นหน้าที่กกต.ซึ่งประชาชนก็ นะครับดูถูกดูแคลนบอกไม่มีปัญญาหรอก ไม่มีทางจับได้แล้วว่าใครมีการทุจริตซื้อเสียงอันนี้ประชาชนเขามองอย่างนั้น ส่วนกกต.จะมีน้ำยาหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปแต่ประชาชนเนี่ยเขาก็มองว่าไม่มีปัญญา นะครับว่ากกต.นี่ไม่มีปัญญาที่ไปจับการทุจริตได้หรอก นะครับอันนี้ก็เรื่องราวก็เรียนให้พี่น้องประชาชน นะครับ ได้ทราบนะฮะมีคนถามมาก็เลยตอบนะฮะ รัฐบาลเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ต้องรีบหรอกอยู่ไปสบายๆยิ่งไม่รับรองการเลือกตั้งไปศาลรัฐธรรมนูญไปสบายให้ 4-5 เดือนสบายอนุทินก็เป็นนายกตลอดไปสบายรัฐมนตรีก็สบายพรรคกล้าธรรมก็สบาย เขาไม่เดือดร้อนหรอกครับเขาเป็นนายกอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นนายกมีอำนาจวาสนาอยู่แล้ววันนี้ก็ไปตีกลองที่บ้านเมียเขาที่ระนองตีไปตีมาปรากฏว่า นะไอ้ไม้ตีกลองมาโดนหน้าเจ็บเลยนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มตรุษจีนแล้วสินเจียอยู่อีสินนี้หัวใช้ นะครับยีแกต่างทั้งตัวทางตัวทางนะครับสินเจียอยู่อีสินนี้หัวใช้นะครับทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญกันนะครับ ตรุษจีนอะไรก็พูดแต่เรื่องดีๆนะครับตรุษจีนก็ถือ ต้องพูดแต่เรื่องดีๆห้ามทวงหนี้ห้ามพูดเรื่องคดีความนะคนจีนเขานะครับ เขาถือนะผมก็มีเชื้อนะฮะทางคุณพ่อแต่ว่าผมก็มาอยู่คนไทยก็เรียกว่าห่วงนังก็เลยพูดอะไรไม่ได้ล่ะก็พูดได้แค่นี้สินเจียอยู่อีสินนี้หวดใช้หยี่แกต่างทั้งตัวทางตัวทางพูดได้แค่นี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ช่วงตรุษจีนนะครับ ใครมีอะไรอยากถามอยากอะไรมาก็ว่ากันนะครับ กว่าศาลจะตัดสินก็หลายปีก็รักษาการไปเรื่อยๆครับ นะครับจน 5 ปี 10 ปีก็ได้ไม่รู้จะตัดสินกันเมื่อไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นก็สบายรัฐบาลขอบคุณครับคุณบีไว้นะส่งของขวัญนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านทนายเดชานะครับขอบคุณครับ เรื่องบาร์โค้ดเป็นไงลูกพี่ก็บาร์โค้ดมันก็ชื่อมันก็บอกไปแล้ว แท็กกันไปแท็กกันมาก็รู้แล้วว่าใครมาเลือกตั้งเลือกใครมันก็จบแล้วอ่ะมันก็คือเปิดเผยอ่ะ นะครับก็ลำบากอ่ะกกต.อ่ะโอกาสจะติดคุกติดตารางก็สูงอ่ะ เข้าใจนะครับ นะครับก็สบายๆกันนะครับ ใครมีอะไรอยากถามอยากอะไรก็ถามมาได้นะครับก็ยินดีรับใช้นะครับ บาร์โค้ดเป็นไงนะครับนะโอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปแท็กกันมาก็รู้แล้ว สบายๆกันนะครับอยากถามอยากอะไรถามมานะครับ นะครับอยากให้กกต.ติดคุกอ๋อ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับนะ อย่าเพิ่งไปครับคุยกันก่อนนะ <laughs> ถ้าศาลตัดสินอีก4 ปีข้างหน้าไม่เป็นโมฆะ จัดตั้งแต่ตอน4 ปีอ๋อนะครับก็สบายนะครับเราก็ไม่รู้จะอะไรศาลรัฐธรรมนูญจะรับคดีไหมศาลรัฐธรรมนูญก็มาจากไหนมาจากสว สวมาจากไหนนะ ครับก็ว่ากันไปอะนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ บางคนบอกผมเชื่อศาลพระภูมิครับก็แล้วแต่เราจะเชื่อศาลพระภูมิศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองก็แล้วแต่เราสตง.ยังบริสุทธิ์เลยครับ ทนายคนดังที่ไป กอดจูบไปถึงไหนแล้วครับเรื่องอยู่ที่สน.นะครับผมไม่ได้ตามนะครับ มีคนไปฟ้องกกต.หรือยังครับจะได้พิสูจน์มีแล้วครับมีแล้วครับ นะครับนะฮะ นี่บางคนบอกผมเชื่อศาลตายายครับ พรรคเสรีเป็นยังไงบ้างไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ได้ติดตามพรรคเล็กพรรคน้อยผมว่าไม่มีประโยชน์และไม่น่าเลือกเข้าไปพอเลือกเข้าไปก็ไปอยู่กับรัฐบาลหมด นะครับไม่มีใครไปตรวจสอบรัฐบาลมีแต่อยากจะมีอำนาจ นะครับ กกต.มีเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ทำไมไม่ใช้นั่นน่ะสินะผอ.ไปถามหน่อยทำไมไม่ใช้ เนี่ยนะครับหรือรับโทรศัพท์อะไรจากใครหรือเปล่านะ พรรคสีฟ้าล่ะครับเห็นเงียบเลยครับไม่มีอะไร กกต.ต้องคืนเงินเดือนไหมครับนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิต้องคืนไหมล่ะก็พี่น้องประชาชนอยากให้เขาคืนไหมล่ะถ้าอยากคืนก็กด1นะไม่ต้องคืนก็กด2ก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่านนะชีวิตนะ ครับชูวิทย์อยู่ฝั่งไหนครับไม่รู้ปล่อยเข้าไปเถอะชูวิทย์แกก็ป่วยอยู่ปล่อยเถอะแล้วแกก็มีแต่ความแค้นนะครับ แล้วแกก็ป่วยเป็นโรคสำคัญอยู่ แล้วก็แค้นด้วยผมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะโรคเลิกจะกำเริบนะ กด1นะ ขอเรื่องแก้วตาเนี่ยพูดไปแล้วแก้วตาก็ไม่มีอะไรเขาก็ด่าส้ม นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาก็ไม่พอใจที่เขาพรรคส้มไม่ส่งเขาลงสมัครความคิดผมนะแต่เขาบอกไม่จริงหรอก ก็ มันยังไงอะผมว่ามันถ้าส่งลงสมัครเขาก็คงไม่ออกมาด่าพรรค คราวนี้เขาก็อยากจะเป็นสสแล้วไม่ได้ส่งลงสมัครผมคิดว่างั้น นะครับชูวิทย์ปล่อยวางเถอะแก่แล้วป่วยก็ป่วยไปพักผ่อนดีกว่า นะครับนะฮะ ว่าไปครับ มา นะครับก็ว่ากันไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับใครมีปัญหานิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆก็สอบถามได้ทุกเรื่องนะ รายการเราเนี่ยก็ใครไม่ได้รับความเป็นธรรมได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลอะไรอยากจะถามอะไรก็ถามเราก็ให้คำแนะนำเนี่ยช่วงที่เราจัดรายการเนี่ยนะ อยากให้ประชาชนเลือกเองกาเอง นะครับมีอะไรบ้างครับสบายๆนะครับ พี่เดชสุดหล่อขอบคุณครับ ถ้ากกต.ผิดประหารชีวิตได้ไหมครับคือการจะประหารชีวิตกกต.เนี่ย มันต้องเป็นกรณีทุจริต นะถ้าทุจริตเนี่ยก็ไปใช้กฎหมายอาญามาตรา149ก็ประหารได้ นะถ้าจะประหารขนาดนั้นก็อาจจะต้องใช้ เครื่องประหารหัวสุนัขหรือเปล่าบางคนก็ถาม นะครับแต่คงไม่ถึงขนาดนั้น นะจะไปประหารหมดเลยนะ ส่วนใหญ่ก็แก่ๆเท่าๆนะรุ่นเดียวกับผมเนี่ย <coughs> แกอาจจะไม่ถนัดมั้งบาร์โค้ดเนี่ย นะครับบาร์โค้ดบาร์โฮสอะไรเนี่ยนะแกอาจจะไม่ถนัดมั้งนะ เมื่อไหร่เขมรจะยิงรอบ3ไม่รู้ นะครับผมไม่รู้เหมือนกันต้องโทรไปถามฮุนเซนดูว่าเฮ้ยฮุนเซนเอ็งเมื่อไหร่จะยิงวะ นะครับ นะว่ากันไปครับ สวัสดีครับพี่ทนายนะครับสวัสดีกันครับผมไม่สบายใจเรื่องกาเบอร์แล้วมันย้อนไปตรวจสอบได้ ผมไปแจ้งความได้ไหมแจ้งเลยครับไปเลยครับพี่ ขอบคุณครับสำหรับคำตอบถูกใจมากครับสบายนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถามมานะสบายนะ ประหารชีวิตเลยดีไหมครับกกต.โอ้โหใครเห็นว่าควรประหารชีวิตกด1คิดว่าไม่มีความผิดกด2นะครับ ว่ากันไปนะครับ นะโอ้โหนี่คนบอกกด1กันเลย สบายสบายกันนะครับ กินไวน์หรือยังพี่เดยังครับยังเมื่อคืนนี้กินไปหนักเลยแต่วันนี้ว่าจะกินเบียร์แทน นะครับแล้วเมื่อคืนนี้ไวน์เล่นไปโอ้โหหลายขวดกินจนจำหน้าไม่ได้สาวๆเต็มไปหมดเลย นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเมื่อคืนนี้ นะมีไฮโซอะไรหลายคนนะ เจ้าของบริษัทอะไรนะเจ้าของร้านไวน์เจ้าของบริษัทก่อสร้างเจ้าของโลจิสติก <coughs> เจ้าของโรงเรียนนานาชาตินะครับเยอะแยะเมื่อคืนนี้ หลายคนนะครับสาวๆไฮโซเยอะแล้วเมื่อคืนนี้ นะครับสนุกสนานกันนะครับใครคิดว่าควรประหารกฎหนึ่ง นะครับ อาจารย์คิดว่านายกจะอยู่4 ปีไหมผมว่าอยู่เกินนะเพราะว่า เขานับคะแนนยังไม่เสร็จ ผมไม่รู้ว่า4 ปีจะนับคะแนนเสร็จหรือเปล่าไหนประท้วงการเลือกตั้ง มันก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เขาก็เป็นนายกไปเรื่อยๆเป็นไปปี2 ปีกว่าจะเริ่มต้นผมว่านายกก็เป็นไปยาวเลย นะครับสบายครับอนุทินก็ไม่เดือดร้อน <coughs> ไม่มีใครเดือดร้อน สบายเขาเป็นนายกอยู่แล้วสบายไปไหนมาไหนก็พาเมียเที่ยวสบายนะครับเมียก็สวยด้วยอายุห่างกัน20 ปี อิจฉาเนี่ยพี่หนูเนี่ย หล่อก็หล่อรวยก็รวยเป็นนายกด้วยเมียก็สวยอีก ไม่ต้องตัดหัวแล้วครับให้อ๋อ ไม่ต้องประหารตัดหัวเลยนะโอ้โหเอางั้นเลยนะโหดเหลือเกิน อยู่ครบ4 ปีแน่นอนครับนะครับ ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ นะขอแสดงความยินดีกับท่านนายก Lucky in Game และ Lucky in Love นะครับชนะเลือกตั้ง แล้วก็ชนะในความรัก นะครับพิธาก็เหมือนกันนะครับเขาก็ นะครับอยู่ดีๆก็ได้แฟนใหม่น้อง ชื่ออะไรน้องก้อย นะครับก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเก่ง นะน่ารักอย่างเดียวไม่พอเก่งด้วย มีสติปัญญามีอะไรต่างๆอาจารย์เสื้อสวยนะครับขอบคุณครับ <coughs> นะครับมีอะไรครับวันนี้